สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เจ ที Family นะครับ มาดูกันชัดๆนะครับว่าจริงๆแล้วรถไฟฟ้ากับรถน้ำมันอย่างไหนดีกว่ากัน คลิปนี้แอดจะพาไปเทียบ สิบ อย่างระหว่างรถไฟฟ้าน้องใหม่ Deepal เอส เซเว่น กับรถน้ำมันเจ้าตลาด SUV ขนาดใหญ่อย่าง Honda CR-V รุ่นไหนจะดีแบรนด์ไหนจะเด่นเชิญติดตามได้เลยนะครับ แต่ก่อนการรับชมนะครับยังไงฝากเพื่อนกดติดตามช่องด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจากทางช่องเรานะครับผมขอบคุณมากนะครับ มากันที่อย่างแรกเลยนะครับ ขนาดมิติตัวถัง Honda CR-V มีขนาดยาว สี่จุดหกเก้า กว้าง หนึ่งจุดแปดเจ็ด สูง หนึ่งจุดหกเก้า ระยะฐานล้อยาว สองจุดเจ็ด เมตรนะครับ และก็ความสูงของท้องรถหรือว่าระยะ ground clearance เนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบ เซนติเมตร ส่วน Deepal เอส เซเว่น นะครับ มีขนาดยาว สี่จุดเจ็ดห้า กว้าง หนึ่งจุดเก้าสาม สูง หนึ่งจุดหกสอง ระยะฐานล้อยาวถึง สองจุดเก้า เมตรนะครับ ความสูงของท้องรถนะครับอยู่ที่ สิบหกจุดห้า เซนติเมตรนะครับ เมื่อเทียบขนาดกันแล้วจะเห็นว่า Deepal เอส เซเว่น จะมีความยาวกว่ากว้างกว่าระยะฐานล้อยาวกว่าค่อนข้างชัดเจนนะครับ แต่ว่าเรื่องความสูงเนี่ย เอส เซเว่น จะเตี้ยกว่านิดๆ ส่วนระยะ ground clearance นะครับหรือว่าความสูงจากพื้นดินถึงท้องรถเนี่ย CR-V สูงกว่าชัดเจนนะครับ ประมาณ สี่ เซนติเมตรกันเลยทีเดียว อย่างที่สอง ดีไซน์ภายนอก ดีไซน์ภายใน อันที่จริงแล้วเรื่องความสวยงามเป็นรสนิยมส่วนบุคคลนะครับ ฉะนั้นแอดจะเปรียบเทียบในมุมมองของแอดเท่านั้นนะครับ อาจจะไม่ตรงใจเพื่อนๆทุกๆคนนะครับผม มาดูกันที่ Honda CR-V สำหรับดีไซน์ภายนอกนะครับ ออกแบบมาได้อย่างสวยหรูดูพรีเมียมตามแบบฉบับรถญี่ปุ่นนะครับ โดยเฉพาะตัวท็อปอย่างรุ่น อาร์ เอส และโดยเฉพาะกับสีน้ำเงินเข้มนะครับ แอดมองว่าสวยหรูดูดีเหลือเกินนะครับ เอส เซเว่น ดีไซน์ด้านหน้านะครับ ออกแบบมาในแนวแบบสวยล้ำนะครับ เส้นสายเฉียบคมชัดเจน ดูดุดันนะครับ ดีไซน์ออกแนวสไตล์ยุโรปนิดๆนะครับ ส่วนตัวแอดชอบไฟหน้าเอามากๆเลยนะครับ ดูเล็กเรียวเฉียบคมทันสมัย และดูแฟลตเรียบไปกับทั้งฝากระโปรง fender และกันชนหน้านะครับ ดูรวมๆก็เนียบมากนะครับณจุดนี้ ส่วนท้ายรถนะครับก็ออกแบบมาในแนวแบบล้ำๆเช่นกันนะครับ มีเส้นสายที่เหลี่ยมๆคมๆชัดเจนนะครับ มีเด่นที่ไฟท้ายคาดยาวตรงกลางกับเรียสปอยเลอร์แนวสปอร์ตที่มีไฟเบรกดวงที่สามติดอยู่ข้างบนด้วยนะครับ ส่วนไฟ แอล อี ดี สาม เม็ดนะครับ ทรง robot robot เนี่ยแอดมองว่าดูเฉยๆนะครับ ดูธรรมดาไป รวมๆแล้วภายนอกนะครับก็มีความสวยล้ำครับ ดูดุดันสไตล์ยุโรป ดีไซน์ภายนอกก็จะต่างกันค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ CR-V ก็จะมาในแนวแบบสวยหรูดูพรีเมียมตามแบบฉบับรถญี่ปุ่น ส่วน เอส เซเว่น ก็สวยล้ำดูดุดันสไตล์รถยุโรปนะครับ ชอบแบบไหนก็ถามใจดูแล้วกันนะครับ ส่วนภายในของ Honda CR-V ก็ออกแบบมาในแนวแบบสวยหรูดูดีโคตรๆเลยนะครับ ดีไซน์เนี่ยถือว่าลงตัวเอามากๆเลยนะครับ ดูรวมๆแล้ว ดีไซน์ก็จะมีความอยู่ตรงกลางระหว่างความคลาสสิกกับความโมเดิร์นนะครับ สวยดูดีเอามากๆเลย ส่วน เอส เซเว่น ดีไซน์ภายในก็จะมาในแนวแบบสวยสไตล์แบรนด์จีนนะครับ ดูเรียบๆ มีความแอบมินิมอลนิดนึงนะครับ แล้วก็เส้นสายภายในเนี่ยจะมีความเป็นผู้บริหารหน่อยๆนะครับ ซึ่งดูโดยรวมแล้วก็มีความสวยเรียบหรูดูดีนะครับ สไตล์ผู้ใหญ่นิดนึงนะครับสำหรับ เอส เซเว่น เพื่อนๆชอบแบบไหนก็ลองพิจารณาดูตามสไตล์ของตัวเองแล้วกันนะครับผม อย่างที่ สาม เปรียบเทียบกันในเรื่องของ power train หรือว่าขุมพลังขับเคลื่อนนะครับผมสำหรับ Honda CR-V นะครับมีขุมพลังให้เลือกกันทั้งหมด สอง แบบนะครับ แบบแรกคือเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า เทอร์โบนะครับมีทั้งขับ สอง และขับ สี่ แรงม้านะครับสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า และแรงบิดอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบสาม นิวตันเมตรนะครับ อีกแบบเป็นไฮบริดนะครับ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ บวกกับมอเตอร์ สอง ตัวนะครับ ตัวหนึ่งใช้ปั่นไฟ อีกตัวหนึ่งใช้ขับเคลื่อนนะครับ มีกำลังสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยเจ็ด แรงม้า และแรงบิดอยู่ที่ สามร้อยสามสิบห้า นิวตันเมตรนะครับ ส่วน เอส เซเว่น ขุมพลังขับเคลื่อนเป็นแบบไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ รุ่น Standard นะครับ ใช้มอเตอร์ขนาด หนึ่งร้อยเก้าสิบ กิโลวัตต์ มีกำลังอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบแปด แรงม้านะครับ แรงบิด สามร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร ส่วนอีกรุ่นนะครับ รุ่น Extended Range ครับ ใช้มอเตอร์ขนาดเล็กลงนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลวัตต์ กำลังอยู่ที่ สองร้อยสิบแปด แรงม้า และแรงบิดอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร อันที่จริงในเรื่องของขุมพลังเนี่ยก็เทียบกันตรงๆไม่ได้นะครับ มันคนละแบบกันนะครับ อย่าง CR-V ก็จะมีขุมพลังที่มาจากเครื่องยนต์แบบสันดาปนะครับ ส่วน เอส เซเว่น ก็ขุมพลังมาจากมอเตอร์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ สรุปแล้วก็ดีทั้งคู่นะครับ แรงทั้งคู่ แต่ว่าคนละ feeling นะครับ แล้วแต่ชอบนะครับผม ลำดับที่ สี่ เทียบออปชันเด่นๆนะครับ ก็ย้ำว่าเอาแค่เด่นๆนะครับ เพราะเดี๋ยวจะยาวเกินไปนะครับ ผมเริ่มจากอันดับแรกนะครับ Honda CR-V จะมีฟังก์ชันเด่นนะครับ มีรุ่น เจ็ด ที่นั่งด้วยนะสำหรับตัวท็อปของรุ่นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ ขับ สี่ ราคาก็จะอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่น บาทนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องแลกมากับที่เก็บของท้ายรถที่น้อยลงด้วยนะครับ เพราะว่าเอาไปทำเป็นเบาะนั่นเอง ขณะที่ Deepal เอส เซเว่น นะครับ เป็นรถ SUV มีแค่ ห้า ที่นั่งนะครับ แต่ว่าข้อดีที่จะได้กลับมาก็คือความอเนกประสงค์ของที่เก็บสัมภาระด้านหลัง แล้วก็ตรง frunk ด้านหน้านะครับผม CR-V มาพร้อมกับ Sunroof นะครับ เปิดปิดได้ด้วยนะครับ แบบออโต้แล้วก็มีม่านบังแดดด้วยนะครับผม ในขณะที่ Deepal เอส เซเว่น นะครับ มาพร้อมกับ Panoramic Glass Roof นะครับ เต็มบานใหญ่ๆเลยนะครับ แต่ว่าเปิดไม่ได้นะ แล้วก็มีม่านเปิดปิดแบบออโต้ได้ด้วยนะครับ ที่เด็ดอยู่ตรงนี้ครับ ออปชันที่ สาม นะครับ CR-V ยังคงเป็นประตูแบบมีขอบนะครับ แล้วก็มือจับยังคงเป็นแบบดั้งเดิมนะครับ ในขณะที่ Deepal เอส เซเว่น นะครับ มาพร้อมกับประตูแบบไร้ขอบนะครับ ล้ำสมัยแล้วก็มือจับแบบซ่อนแนบไปกับตัวรถสุดโมเดิร์นเลยนะครับ ถัดมา Honda CR-V มาพร้อมกับหน้าจอกลางแบบลอยตัวทัชสกรีนนะครับ ขนาด เก้า นิ้ว แต่ว่าขยับไม่ได้นะครับ ส่วน เอส เซเว่น นะครับ มาพร้อมกับหน้าจอกลางแบบลอยตัวทัชสกรีนเช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าขนาดใหญ่กว่านะครับ อยู่ที่ สิบห้าจุดหก นิ้วนะครับ หมุนไม่ได้แต่ว่าขยับเอียงได้ตามตำแหน่งหน้าของผู้โดยสารเลยนะครับผม แถมไม่หนำซ้ำนะครับยังมีอีกหน้าจอหนึ่งนะครับขนาด สิบสอง นิ้วอยู่ตรงคนข้างคนขับนะครับที่ติดอยู่ตรงแถวแถว ม่านบังแดดนะครับผม Honda CR-V มาพร้อมกับเกียร์ ซี วี ที แบบดั้งเดิมนะครับ ส่วน Deepal เอส เซเว่น มาพร้อมกับเกียร์แบบ Paddle Shift นะครับ Honda CR-V นะครับมีระบบ Head Up Display นะครับที่มีหน้าจอโชว์แสดงผลตรงกระจกกระบังลมหน้านะครับ ในขณะที่ Deepal เอส เซเว่น ก็มีเหมือนกันนะครับ Head Up Display Honda CR-V มีฟังก์ชันฝาท้ายเปิดปิดแบบไฟฟ้า One Touch และแบบ Hand Free นะครับหรือว่า Kick Sensor ส่วน Deepal เอส เซเว่น นะครับมีแค่ฟังก์ชันการเปิดปิดฝาท้ายแบบไฟฟ้า One Touch เท่านั้นเองนะครับไม่มี Kick Sensor Honda CR-V มาพร้อมกับล้อขอบ สิบแปด ในรุ่น Standard นะครับ ถ้าใครอยากได้ล้อขอบ สิบเก้า ก็ต้องซื้อรุ่นท็อปนะครับรุ่น อาร์ เอส นะครับในขณะที่ เอส เซเว่น นะครับรุ่น Standard นะครับจะเป็นล้อขอบ สิบเก้า นะครับ แล้วก็สามารถเลือกเป็นออปชันล้อขอบ ยี่สิบ แล้วก็ ยี่สิบเอ็ด ได้ด้วยนะครับ ส่วนฟังก์ชันอื่นๆนะครับ ระบบความปลอดภัย ระบบช่วยเหลือคนขับนะครับ ก็จัดเต็มทั้งสองรุ่นเลยนะครับ ไม่แตกต่างกันสักเท่าไหร่ ส่วนในเรื่องของความสวยงามการตกแต่งเนี่ยก็เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับของใครของมันนะครับขึ้นอยู่กับดีไซน์นะครับก็พูดง่ายๆคือสวยคนละแบบ นอกจากนี้ เอส เซเว่น ยังมีออปชันที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะรถไฟฟ้านะครับ ยกตัวอย่างเช่นมี วี ทู แอล นะครับรถเป็น power bank สามารถนะครับสตาร์ทรถและนอนได้ทั้งคืนแบบ camp mode ได้นะครับผมมี frunk ด้านหน้านะครับเอาไว้เก็บทุเรียนหรือว่าอาหารกลิ่นแรงๆได้นะครับมีอัตราเร่งแบบไม่ต้องรอรอบนะครับมีความเงียบตามแบบฉบับของรถไฟฟ้านะครับคร่าวๆประมาณนี้ก่อนนะครับผมลำดับที่ ห้า ค่าใช้จ่ายในการบริโภคเชื้อเพลิงและพลังงานของรถนะครับ มาเริ่มกันที่ Honda CR-V นะครับมีด้วยกัน สอง แบบนะครับ ตัวเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตรเนี่ยอัตราการบริโภคเชื้อเพลิงนะครับก็น่าจะอยู่ราวๆประมาณ สองจุดห้า ถึง สาม บาทต่อกิโลเมตรนะครับ ส่วนตัวไฮบริดนะครับอัตราการบริโภคเชื้อเพลิงนะครับก็เคลมไว้อยู่ที่คร่าวๆประมาณ สอง บาทต่อกิโลเมตรนะครับส่วน Deepal เอส เซเว่น นะครับเป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแอดจะขอแบ่งอัตราการบริโภคเชื้อเพลิงนะครับเป็น สี่ แบบนะครับแบบแรกคือชาร์จที่ตู้ เอ ซี ไฟบ้านนะครับบวกตู้ ที โอ ยู นะครับในช่วง Off Peak ก็จะมีอัตราอยู่ที่ประมาณ สามสิบ สตางค์ถึง ห้าสิบ สตางค์ต่อกิโลเมตรนะครับส่วน On Peak นะครับก็จะอยู่ราวๆ ห้าสิบ สตางค์ถึง เจ็ดสิบ สตางค์ต่อกิโลเมตร แบบที่ สอง ชาร์จไฟ เอ ซี ไฟบ้านนะครับแต่ว่าไม่มีการติดตั้งตู้ ที โอ ยู นะครับก็อัตราการบริโภคจะอยู่คร่าวๆประมาณ ห้าสิบ สตางค์ต่อกิโลเมตรนะครับ แบบที่ สาม ชาร์จเร็วนะครับ ดี ซี ช่วง Off Peak นะครับก็อัตราการบริโภคจะอยู่ที่ เจ็ดสิบ สตางค์ถึง เก้าสิบ สตางค์ต่อกิโลเมตรนะครับ แบบสุดท้ายนะครับชาร์จไฟ ดี ซี นะครับแบบช่วง On Peak นะครับก็อัตราการบริโภคก็จะอยู่ที่คร่าวๆประมาณ หนึ่ง บาทต่อกิโลเมตรนะครับถัดมาแอดจะลองคำนวณเพื่อให้เห็นภาพคร่าวๆนะครับผมเพราะว่ามันมีหลายปัจจัยนะครับบางคนขับมากบางคนขับน้อยบางคนขับเร็วบางคนขับช้าบางคนชาร์จปั๊มบางคนชาร์จไฟบ้านนะครับย้ำว่าเน้นคำนวณเพื่อให้เห็นภาพประกอบการพิจารณานะครับสมมุตินะครับถ้าเราวิ่งรถวันหนึ่งเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อวันนะครับวิ่งทั้งหมด แปด ปีก็จะวิ่งได้ประมาณ สามแสน กิโลเมตรนะครับ ถ้าเป็น Honda CR-V นะครับ อัตราการบริโภคก็เอาคร่าวๆคือ สองบาทห้าสิบ ต่อกิโลแล้วกันนะครับ ก็ถ้าวิ่ง แปด ปีก็จะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเชื้อเพลิงอยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดห้า แสนบาทนะครับ ส่วน Deepal เอส เซเว่น นะครับ เป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ สมมติว่าเพื่อนชาร์จไฟบ้านแล้วกันนะครับ ค่าใช้จ่ายอยู่ที่ เจ็ดสิบ สตางค์ต่อกิโลเมตรนะครับ วิ่งไป แปด ปี สามแสน โลนะครับ เพื่อนๆก็จะมีค่าชาร์จไฟอยู่ที่ประมาณ สองจุดหนึ่ง แสนบาทนะครับ คร่าวๆก็จะมีค่าใช้จ่ายที่ save ไปอยู่ประมาณ ห้าแสน บาทนะครับ ใน แปด ปีนะครับ ถ้าเพื่อนๆใช้รถไฟฟ้านะ เอาคร่าวๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆใช้รถไฟฟ้านะครับ ก็ใครใช้งานเยอะก็จะคุ้มเยอะ ใครใช้งานน้อยก็จะคุ้มน้อยนะครับ ในเชิงของค่าเชื้อเพลิงนะครับผม ก็ลองพิจารณาดูเองแล้วกันนะครับ แล้วแต่โจทย์ใครโจทย์มันนะครับ ว่าเพื่อนใช้งานมากน้อยแค่ไหนนะครับ เทียบลำดับที่ หก ศูนย์บริการและอะไหล่นะครับ อันนี้ก็ชัดเจนนะครับ Honda CR-V ชนะขาดอยู่แล้วนะครับ เนื่องจากเป็นแบรนด์ที่ทำตลาดในประเทศไทยมาหลายสิบปีแล้วนะครับ ไม่ขอพูดเยอะแล้วกันนะครับ ส่วน Deepal เอส เซเว่น นะครับ เป็นแบรนด์ใหม่ก็ยังถือว่าต้องใช้เวลาพิสูจน์อีกเยอะนะครับ ชัดเจนนะครับ Honda CR-V ดีกว่าในเรื่องของศูนย์บริการและอะไหล่นะครับ ส่วนในเรื่องของอะไหล่เนี่ย สมมติว่าชนมาหนึ่งครั้งนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะรอรถนานแค่ไหนนะครับ นี่ก็ถือเป็นจุดอ่อนหนึ่งของ Deepal เอส เซเว่น และแบรนด์อื่นๆที่มาจากประเทศจีนนะครับ ส่วนตัวแอดมองนะครับว่าถ้าแบรนด์รถยนต์ไฟฟ้าจากประเทศจีนนะครับปิดจุดอ่อนตรงนี้ได้นะครับ ความน่าเชื่อถือน่าจะเพิ่มขึ้นมากเลยทีเดียวนะครับ สมมุตินะครับ สมมุติแอดเป็นผู้บริหารนะครับ ความเห็นส่วนตัวนะ เพื่อปิดจุดอ่อนนี้นะครับ ระหว่างที่ลูกค้ารอรถรออะไรนะครับ ควรจะมีรถให้ลูกค้าใช้ระหว่างรอ ก็เอารถจากกลุ่มที่เป็นรถ test drive หรือว่ารถโชว์ในโชว์รูมนั่นแหละนะครับ มาให้ลูกค้าใช้ก่อนนะครับ แอดมองว่าลูกค้าน่าจะ happy นะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ ดีกว่าให้ลูกค้ารอยาวๆ ไม่มีรถขับนะครับ หรือบางเคสครับต้องไปเช่ารถเสียเงินเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับ อันนี้ความเห็นส่วนตัวของแอดนะ เทียบอย่างที่ เจ็ด ราคาขายหลังจาก ห้า ปีสำหรับ Honda CR-V นะครับ รถน้ำมันเนี่ยแอดไปหาข้อมูลมาคร่าวๆนะครับ รถรุ่นปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยผ่านไปแล้วประมาณสัก ห้าหก ปี ราคาก็หายไปประมาณสัก ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ จากราคาที่เปิดตัว ส่วนรถไฟฟ้านะครับ ข้อมูลยังไม่ชัดเจนมากนะครับ อันนี้ความเห็นส่วนตัวของแอดนะครับ แอดมองว่าราคาคงจะร่วงเยอะกว่ารถน้ำมันนะครับ ช่วงนี้ใครที่หวังว่าจะซื้อมาใช้ก็จัดไปเลยนะครับ ส่วนใครที่ซื้อมาแล้วหวังว่าจะขาย สาม ปี ห้า ปีเนี่ย ก็ลองพิจารณาจุดนี้ดูแล้วกันนะครับ เท่าที่ดูในตลาดคร่าวๆนะครับ ขอยกตัวอย่าง บี วาย ดี Atto ทรี เนี่ย ผ่านไป หนึ่ง ปีนะครับ เห็นที่ขายกันอยู่ก็ราคาลดไปประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนอีกรุ่นนะครับ ขอยกตัวอย่าง เอ็ม จี แซด เอส อี วี ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ผ่านไปแล้วประมาณ สี่ ปีนะครับ ราคาก็หายไปจากราคาเปิดตัวประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม คร่าวๆก็คือไม่ว่าจะรถน้ำมันหรือรถไฟฟ้านะครับ ขายต่อราคาก็ร่วงลงค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะครับ แต่ว่ารถไฟฟ้าอาจจะร่วงเยอะกว่านั่นเอง แปด เทียบในเรื่องของการบำรุงรักษานะครับ รถไฟฟ้ากับรถน้ำมันนะครับ จุดต่างกันหลักๆที่ชัดเจนก็คือระบบเชื้อเพลิงแล้วก็ระบบส่งกำลังนั่นเองนะครับผม Honda CR-V นะครับ
สำหรับ
ระบบที่ต้องทำการบำรุงรักษาหลักๆนะครับ ก็จะเป็นระบบส่งกำลังนั่นเองนะครับ ยกตัวอย่างเช่น พวกน้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันเกียร์ น้ำหล่อเย็นเครื่องยนต์เป็นต้นนะครับ ส่วนรุ่นไฮบริดนะครับก็ต้องดูแลอีก สอง อย่างเพิ่มนะครับ ก็จะเป็นทั้งแบตเตอรี่แล้วก็มอเตอร์นั่นเองนะครับสำหรับ เอส เซเว่น นะครับที่จะต้องดูแลและ take care ดีๆหน่อยก็จะเป็น สอง อย่างนะครับ คือ หนึ่ง มอเตอร์ไฟฟ้าแล้วก็แบตเตอรี่ไฟฟ้านะครับ แต่ว่าทั้งสองอย่างเนี่ยก็มีระบุอยู่ในประกันอยู่แล้วนะครับ แปด ปี ฉะนั้นเวลาเราเอารถไฟฟ้าเข้าศูนย์เนี่ยเพื่อไปเช็คไปทำการบำรุงรักษาเนี่ยแทบจะไม่เสียค่าใช้จ่ายอะไรเลยนะครับ แต่หลังจากหมดประกัน แปด ปีเนี่ยนั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ไม่มีใครรู้ได้ว่าจะต้องเสียค่าใช้จ่ายมากน้อยแค่ไหนยังไงนะครับ เพราะว่ารถไฟฟ้าเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องใหม่ของโลกใบนี้มากนะครับ ถ้าใครที่ยอมรับความเสี่ยงได้ก็จัดไปเลยนะครับ ส่วนเรื่องของประกันชั้นหนึ่งนะครับ เอส เซเว่น ยังไม่เปิดตัวก็ยังไม่มีข้อมูลนะครับ ฉะนั้นแอดจะพาไปเทียบดูตัวอย่างคร่าวๆของ บี วาย ดี Atto ทรี นะครับ ก็ราคาก็จะอยู่คร่าวๆประมาณปีละ สองหมื่นห้าพัน บวกลบนะครับผม ส่วน CR-V นะครับ ราคาก็จะอยู่ราวๆ สองหมื่น บวกลบนะครับ ก็ค่อนข้างจะแตกต่างกันอยู่นะครับ ลองพิจารณาดู เทียบลำดับที่ เก้า ภาพลักษณ์ของแบรนด์ในประเทศไทยนะครับ อันนี้ก็ต้องบอกตรงๆว่านะครับ Honda ชนะอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าทำตลาดมาช้านานนะครับในประเทศไทยนะครับ ถือว่าเป็นเจ้าตลาดในด้านของรถ เอส ยู วี ก็ว่าได้นะครับ ในส่วนของ Deepal นะครับเป็นแบรนด์ใหม่นะครับ ต้องใช้เวลาพิสูจน์ตัวอีกเยอะนะครับผม เพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูนะครับว่ายอมรับความเสี่ยงณจุดนี้ได้ไหมนะครับ ใครยอมรับได้ก็จัดไปเลยนะครับ เทียบอย่างที่ สิบ ความทันสมัยและความเป็นเมกะเทรนด์นะครับ จุดนี้แอดอยากแชร์มุมมองในข้อดีของรถไฟฟ้านะครับ ซึ่งในที่นี้หมายถึง Deepal เอส เซเว่น นะครับผม ว่านอกเหนือจากสเปคนะครับ ความสะดวกสบาย ความประหยัดสมรรถนะเนี่ย จริงๆแล้วหลายๆคนลืมไปนะครับ ว่ารถไฟฟ้าที่เป็นเมกะเทรนด์ในช่วงนี้ก็เพื่อที่จะรณรงค์ให้มีการรักโลกนะครับ เพื่อลดการใช้พลังงานจากฟอสซิล และลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์เข้าสู่บรรยากาศของโลกเรานะครับ เป็นการลดมลภาวะทางอากาศนะครับ และยังช่วยลดมลภาวะทางเสียงด้วยนะครับ ทำให้สังคมข้างๆถนนเนี่ยดูน่าอยู่ขึ้นมากเลยทีเดียวนะครับ ฉะนั้นทุกๆครั้งที่เราขับรถไฟฟ้านะครับ อยากให้เพื่อนๆภูมิใจในระดับหนึ่งนะครับ ว่าเราเป็นส่วนร่วมในการช่วยเหลือสิ่งแวดล้อมนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับแอดมองว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่บอกว่าเราทำเพื่อสังคมนะครับ ไม่ได้มองแค่เฉพาะตัวเราเองนะครับผม สุดท้ายนะครับแอดไม่ได้บอกว่ารถน้ำมันอย่าง Honda CR-V ไม่ดีนะครับ คนเรามีโจทย์การใช้งานที่ต่างกัน มี budget ต่างกัน สุดท้ายเราก็แค่เลือกรถที่ตอบโจทย์เรานะครับ แล้วก็ซื้อคันนั้นนะครับผมแอดเชื่อว่าคงไม่สามารถบอกให้ทุกๆคนนะครับ หันมาใช้รถไฟฟ้าได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกนะครับ ค่อนข้างจะยากนะครับ มันมีปัจจัยหลายอย่างนะครับ ทั้งในเรื่องของธุรกิจด้วย ส่วนนะครับ เราจะใช้รถน้ำมันหรือรถไฟฟ้านะครับ ใช้รถญี่ปุ่น รถยุโรป หรือรถจีนนะครับ ควรจะเคารพซึ่งกันและกันนะครับ ไม่ควรจะไปข่มกันบูลลี่กันนะครับ และสังคมเราจะน่าอยู่มากขึ้นนะครับผม สรุปนะครับข้อดีของ Honda CR-V นะครับก็เป็นรถที่ดีนะครับดีไซน์สวยหรูแบบพรีเมียมสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ มีความเป็นผู้นำทางด้าน branding ในไทยนะครับแล้วก็สามารถเชื่อใจได้ในเรื่องของศูนย์บริการและบริการหลังการขายนะครับเพราะว่าทำตลาดมานานแล้ว ส่วนข้อดีของ เอส เซเว่น ที่เป็นรถไฟฟ้านะครับก็ในเรื่องของการนำเทรนด์นะครับนำสมัยดีไซน์สวยล้ำภายนอกสไตล์ทรงยุโรปนะครับ ภายในสไตล์แบรนด์จีนนะครับออปชั่นจัดเต็มอัตราเร่งดี ประหยัดค่าเชื้อเพลิงนะครับแล้วก็ช่วยลดมลภาวะทางอากาศและทางเสียงด้วยนะครับ ส่วนข้อด้อยก็มีนะครับไม่ใช่ไม่มีนะครับคือเป็นแบรนด์ใหม่ในประเทศไทยนะครับ ก็ยังต้องใช้เวลาพิสูจน์ตัวอีกเยอะนะครับผมอะไรที่ใหม่ๆนะครับส่วนใหญ่มนุษย์เราจะกลัวนะครับก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับจะเลือกคันไหนนะครับแอดตอบแทนไม่ได้นะครับสุดแล้วแต่เพื่อนๆนะครับว่าชอบคันไหนยอมรับความเสี่ยงได้หรือไม่นะครับและนี่ก็คือทั้งหมดจากแอดนะครับในคลิปนี้นะครับแล้วเพื่อนๆล่ะครับเห็นยังไงกันบ้างนะครับเม้นมาแชร์ความคิดเห็นกันหน่อยนะครับรออ่านอยู่ทุกๆคอมเมนต์เลยนะครับผมจะเลือกคันไหนระหว่าง Honda CR-V นะครับที่เป็นรถน้ำมันกับ Deepal เอส เซเว่น ที่เป็นรถไฟฟ้านะครับยังไงลองแชร์มาหน่อย ก่อนจากกันนะครับยังไงถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์หน่อยนะครับผมทุกๆไลค์มีความหมายสำหรับผมและทีมงานจริงๆนะครับเป็นกำลังใจและก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจากทางช่องเราเรื่อยๆนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย